กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินจะพา FC ทุกท่านมาติดตามความฝันจากลุงต้อม ซึ่งได้ยินว่าลุงต้อมฝันดี แต่ความฝันของลุงต้อมจะเป็นจั่งใด มีตัวเลขเด็ดๆตัวใดมาฝาก FC ไปกันค่ะ ไปติดตามชม ติดตามฟังตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆ จากลุงต้อมกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับลุงต้อม
กราบสวัสดีค่ะลุงต้อม
เป็นหยังคือได้แถหัวอีกแล้ว
แถหัว เพิ่นว่าให้แถก็แถเนาะ
ปู่เจ๊กก็บอกว่าให้แถ
ว่าให้แถ
เป็นหยังคือให้แถ
ฉลอง
ฉลอง
<laughs> ก็เลยแถเลยจัดให้เลย
ฉลองอีหยัง
เพิ่นว่า เอาจังซี่ซะ คันบ่ได้แล้วเนาะ เว้าตกลงกัน เพิ่นว่า นำหลานก็บ่เอาดอก นำเจ๊บัวก็บ่เอาดอก สิเอานำพ่อเทือง เพิ่นว่า เออ เอานำลูกชายนะ เอาวัดใจกันเบิ่ง เพิ่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นอยากกินกาแฟฮ้อนได๋ เพิ่นว่า เพิ่นให้จักให้บ่ให้ดอก เพิ่นอยากกินกาแฟฮ้อนสองโจก เพิ่นว่า เออ ให้ไปดังไฟอยู่หน้าศาลเลย ได้เอาฟืนไปมัดหนึ่ง เอางาย่างนี่ล่ะ มัดให้หัก อุ้ย เบิ่งดีล่ะ
นั่น
มาแล้ว
คิงลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
มันแล่นมาทางดินเลย
โอ้ย พุ่นน่ะ
นี่นั่น
ครับ
สิกินนำบักตีนี่ล่ะ เพิ่นว่า เอากาแฟฮ้อน เออ ส่งหน้าศาลเลย วัดใจกัน เพิ่นว่า เอา
สองแก้ว
สองแก้ว ส่งเทื่อเดียวเลย ถวาย เราสิกินสองแก้วเลย ละว่า เว้าจริงได๋ บ่แม่นฝันได๋ บอกเพิ่นนำได๋ เพิ่นว่าสัญญาได๋ แล้วก็ให้ผมนั่ง เพิ่นว่า ให้นั่งขัดสมาธิล่ะ คืออาจารย์สอนนั่นล่ะ นั่งเลยว่าได้กินแล้วสิจั่งใด เพิ่นว่า วัดใจเบิ่ง เพิ่นว่า กินนำบักตีนี่ล่ะ เพิ่นว่า
ตามจริงงวดนี้พอเที่ยงคุยกับครูบาอาจารย์ ที่เคยพาไปเอาหวยเนาะครับท่านผู้ชม ว่าสิมาขอนำปู่เจกอยู่ มาขอนำอากงอยู่ ก็สิมาหาลุงต้อมนี่ละ ลุงต้อมพาไปเอา แต่ว่าจะมีครูบาอาจารย์มานำ ก็อาจจะเป็นมื้อนั้นล่ะครับ เดี๋ยวจะซื้อมาให้เพิ่นเนาะ
ให้ส่งหน้าศาลเลยฮ้อนๆ เอาให้ฮ้อนๆเลย ถวายสองแก้วพอ
ให้ดังไฟอยู่หั่น
ดังไฟหน้าศาลเลย
โอ้ย เจ้าหมอแต่ไสมาดังไฟเนาะบัดนี้เนาะ
ก็เอาก้ามาติล่ะ ก้าน้อยๆ หาอยู่วัดก็ได้
เขาน้ำฮ้อนมาแต่บ้านนั่นตัวเนาะ
เออ เอากาแฟฮ้อน เพิ่นว่า เอาสองแก้ว แล้วเอาฟืนไปนำมัดหนึ่ง พออยู่ดอก ก็เอามื้อฝนบ่ตก เพิ่นว่า เอาฟืนงาย่างแล้วไปดังอยู่หั่นเลย มันจั่งแซ่บ
อยากกินกาแฟฮ้อน
อยากกินกาแฟฮ้อน ก็ว่าคือว่าให้บ่เอาดอกลูกไผ่ เพิ่นว่า ลงน้ำเรือบ่เอาน้ำ เอาน้ำบักตีนี่ล่ะ เพิ่นว่า กินนำลูกชาย เพิ่นว่า
สองแก้ว
วัดใจกันเลยสองแก้ว เอาแก้วสีขาวเด้อ เพิ่นว่า
แก้วสีขาวเด้อ
เออ สองใบ เออ เอาให้ฮ้อนๆเลยเพิ่นว่า เอาฟืนไปมัดหนึ่ง เพิ่นก็หักฟืนมัดแล้วให้เรียบร้อย หักให้เสมอกันให้งามๆได้เพิ่นว่า เอาฝนสิบ่ เอาก็ช่วงมื้อฝนบ่ตกติ ดังมันติดอยู่แล้ว ก็อ่อยไฟคราวเดียว เอาฮ้อนๆ เออ
ที่เพิ่นบอกลุงต้อมแถหัว แถหัวเฮ็ดอิหยังซั่น
เออ คันได้กินกาแฟก็สิฉลองเพิ่นว่า อัน ปลงผมให้เด้อเจ้าของที่มา เอาปลงก็ปลงตัวผมว่า เออ
ฉลองกินกาแฟซื่อๆนี่
เออ เพิ่นว่าได้กินกาแฟนำลูกชายสองโจก โจกเดียวบ่เอาเด้อ เอาสอง
ว่าเป็นงวดก่อนนี่เนาะ สองโจก
เออ แต่เพิ่นว่าก็สิส่งเฮียน ผู้สูงอายุเฮียน เพิ่นว่า มาเมื่อคืนได้ตัวนี้ กินกาแฟนั่นเมื่อคืน เพิ่นให้เงิน 400 420
420
เออ 420 นี่เด้อ อันไปเรียนผู้สูงอายุ เพิ่นว่า ข้อยก็จก อู้ย มีเงินนะตัว อันไปให้น้อยแปะปูเพิ่นให้ ว่าให้ไปเฮียน สูงอายุ
02 กอกไปแล้ว
400 เออ
420 420 มันก็สิเหลือ 40 42 นั่นแหล้ว แล้วก็ 2 ก็ 20 นั่นแหล้วเนาะ
เออ สิว่า 20 มันนะกาแฟเนาะ แต่ว่าฟืนมัดหนึ่ง หนึ่งมัดไป เอามัดเดียว เพิ่นหาเชือกฟางอย่างดีได้ สีแดงเออ
บ่
มัดเชือกฟาง
มันสิเป็นแต่ตัวเก่าคักแท้ เนาะ มันสิ 120 ซะบ่บัดนี้
เนาะ บ่แน่ได้ เห็น
ตอนนั้นออก 012
เออ เอ้า คือบ่งวดว่างหันข่อยว่า บ่ ตัวใหม่นี่ล่ะ เพิ่นว่า เออ เอ้า บ่เกี่ยวกันเด้อ เพิ่นว่า นี่สิกินกาแฟกับฟืนมัดหนึ่ง เอาไปดังอยู่หั่น บ่ต้องบอกว่าดังนำอีหยังดอก เพิ่นว่านะ ให้แต่ว่าเอาฟืนงาย่างนี่ล่ะ
ต้ม เอาไปมัดหนึ่ง ฮ้อนๆ สิกินฮ้อนๆเลย
ให้เจ้านั่นมัดไป อยากกินฮ้อนๆได้ เย็นบ่เอาได้ มันบ่แซ่บ เอาตัวปั่นๆ บ่ บ่เอา เพิ่นว่า เอาตัวฮ้อนๆ สองแก้ว เอาแก้วสีขาวสอง อยู่มาสองใบเลยเด้อ เพิ่นว่ากิน เออ เพิ่นสิกินสองแก้วเลย เพิ่นว่า
แต่ว่าสิส่งผู้เฒ่าเรียน
เออ เพิ่นว่า เออ ให้สิส่งให้เรียน ผมว่า ส่งให้ผมเรียน สาธุ ว่าสิโกนผมให้ เพิ่นว่า <laughs> ส่งให้ว่าน่ะ ส่งเรียน ว่าเรียนผู้สูงอายุ เรียน ม.นี่ล่ะ เพิ่นว่า
เอาเงินให้
เออ เพิ่น โอ้ ให้เงิน นี่มื้อหนึ่งได้ เพิ่นว่า 420 เพิ่นว่า มื้อละ 420
420
เออ ข้อยว่า คือบ่ว่างหัน ข้อยว่าเนาะ คือบ่ให้ว่างหันเนาะ <laughs> เช้าเนี่ยนะ ข้อยว่าเนาะ โอ้ย ผมว่า คือมาย้อนหลังแล้ว หรือมันคือ 83 มา 38
แต่ว่าก็บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชม
เพิ่นเนาะ เพิ่น โอ้ย
เบิ่งแต่ออก 12 แล้วก็ออก 02 เนาะ หรืองวดนี้สิมา 20 หรือว่า 42 ก็ได้เด้
ตอนนั้น 12 แล้วก็ 20 เพิ่นว่า 60 ศูนย์มาดีแฮง พอถึงยังว่า อู้ ศูนย์มาดี
หรืองวดนี้สิเป็น
แต่ก็ว่า
20 ก็ได้เด้เนาะ
เพิ่นให้ซื้อนาเนาะ ซื้อนาบ้านน้ำกวกว่าให้ขุดหลุมเนาะ ผมก็บ่เอะใจดอกว่ามีศูนย์ว่าให้ฝังเด็กน้อย เพิ่นว่า แนวว่าแบ่งสามส่วนนะ บ่ว่าแบ่งสองส่วน ผมกับพ่อเทืองก็แล้ว ว่าให้บ่าวแอมนับเพิ่นว่า ก็สามคน กันซื้อกันสิซื้อ 30 เออ ก็ว่าให้ขุดหลุมโลดว่า เอาไว้หยัง ฝังเด็กน้อยว่า บ่ทันตายดอก ฝังโลดเพิ่นว่า วังหันเนาะ บ่าว
โอ้ งวดนี้อยากกินกาแฟ
มันอยากกินกาแฟฮ้อนเพิ่นว่า เอาแก้วสองใบ เอาแก้วใหญ่ๆได้เพิ่นว่า เอา
กับฟืนมัดหนึ่ง
ฟืนมัดหนึ่ง เอาไปต้มนั่นได้ กินอีหลีได้เพิ่นว่า กิน อยากกินนำเพิ่นว่า คือบ่กินนำลูกไปบ่ <laughs> ส่งบ่แซ่บ <laughs> กินนำลูกชายว่ามันส่งแซ่บว่านะ
โอ้
บ่ได้กินด้นแล้วเพิ่นว่า เพิ่นว่าให้กินกาแฟนำไหนนี่เพิ่นว่า
แต่ว่าลุงต้อมได้แถหัวว่าเพิ่นสิส่งเรียน
เออ สิส่งเรียนว่า นี่บ่ว่าเรียนได้หรือบ่ได้บ่ว่านี่
ตัวแรกนั่นเป็นปริศนาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวแรกเป็นปริศนาครับ อยากกินกาแฟนำพ่อเทือง
เออ เทื่อแรกเลย
สองแก้ว
บ่ต้องมาเด้อ ว่านะ บ่ต้องมาต้องหยังดอก มาหลอกมาหลอน บ่ได้หลอกดอก มาคือเก่าล่ะ ว่า โอ้ย แฮ่งมาแต่หัวค่ำว่าเนาะ โอ้ย ว่ามาอีกแล้วเนาะ ว่ามาคือเก่าล่ะ เพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่เว้าหลายนะ กินกาแฟนะ คือบ่กินนำหลานบ่ว่า บ่กินนำอันลูกไผ บ่ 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 ส่งบ่แซ่บดอก เพิ่นว่า กินนำตีนี่ล่ะ กินนำลูกเจ้าของแล้ว มันหัวใจมันส่งแซ่บ เพิ่นว่า เออ เอาเต็มถ้วยโลด จักซองก็ใส่โลด เอาให้เต็มเลย เพิ่นว่า เอาเต็มแก้วสองใบ เพิ่นว่า
ครับ เรื่องกาแฟก็เสียมาให้เพิ่นอยู่ดอกครับ ท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็เพิ่นว่า แล้วก็ให้เจ้านั่ง พอปู่กินกาแฟแล้วเด้อ พอถวายแล้วนะ อันนี้ล่ะ เจ้าก็นั่ง นั่งขัดสมาธิจังซี่เด้อ เดี๋ยวสิมาเอง เพิ่นว่า เออ เพราะว่าถ้ามาแต่โดนแล้ว เพิ่นว่า เบิ่งได้มาทั้งหัว บ่เคยได้เนี่ย บืดบืดบืดแน่ สมองซ่า หน้าผาก บ่ต้องอื่นไกลดอก เพิ่นว่า พอจุดธูปแล้วถวายแต่กาแฟ บ่มีหยังก็ได้ เพิ่นว่า บ่ได้ว่าดอก ให้ถวายนั่นล่ะกาแฟสองแก้ว แล้วให้เจ้าน่ะนั่ง นั่งสมาธิ เดี๋ยวก็มาเอง เพิ่นว่า เพิ่นอยากมาแต่ลงแต่โดนละ นั่งสมาธิ เพิ่นว่า สวดแน่นะ แฮ่งสวดแฮ่งมาไว เพิ่นว่านะ เออ สวดคือว่าหั่นนี่ล่ะ เจ้านั่งเลย ว่า นั่งตึกเอาเลย ต้องลำไรดอก สิมาเองดอก เพิ่นว่านะ <laughs> สิลงมาเองดอก เออ พอได้กินกาแฟแล้ว มันอยู่บ่ได้ เพิ่นว่า มัน <laughs> ก็เมากาแฟแน่หยัง
กินกาแฟมัน
กินกาแฟมันเขิน เพิ่นว่า มันดีด เพิ่นว่า โอ้ย ก็ว่าเนาะ มันดีดแล้วมันบ่อยู่ มันต้องดีดแน่ตั๋ว เพิ่นว่า
เอา เดี๋ยวพ่อเทืองจะสรุปให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ
สองแก้วบ่อยู่นะ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นสิกินทั้งสองแก้วรวดเลย ว่าบ่อยู่
เอา ขอเว้าในลุงต้อม
ผมก็ว่า <laughs> ดีด
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ลุงต้อมฝันว่าปู่เจกหรืออากงเพิ่นอยากกินกาแฟนำพ่อเทืองสองแก้ว น้ำฮ้อนๆ ฟืนมัดหนึ่งว่าซั่น แต่ว่าหลังจากนั้นมา ก็มาบอกให้ลุงต้อมโกนหัวว่าสิส่งเรียน เอาเงินให้มื้อละ 420
เออ
มา 02 ก็ออกไปแล้วครับท่านผู้ชม 12 ก็ออกไปแล้วหรือจะ
แต่เพิ่นส่งอีกสองบ้านคือกันได
บ่
ปาทิตหมู่ยายน้อยนะ ว่าแต่บ่ทันไปถามปุ่นนั่นเพิ่นที่
ขึ้นมาอีกแล้วครับ ขนคิงลุกหยาบ
หมู่ยายน้อย แล้วก็ติดเฮือนแม่ใหญ่สารวัตร สารวัตรรัฐน่ะนะ ส่งเฮียนสองคนเด้อ ดูแลเด้อ เพิ่นว่า เออ เจ้าก็มาเอาเงินนำปู่แล้วไปจ่ายเขา
420 ก็พิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าง 12 ก็มาออก 02 งวดนี้อาจจะเป็น 20 หรือว่าท่านผู้ชมบ่มัก 420 ก็ให้ตัดเอาก็ได้ครับท่านผู้ชม เฮาสิตัดเป็น 4004 4224 หรือว่า 20 จังซี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ 02 มาสิมาอีกอยู่บ่ท่านผู้ชม
เพิ่นว่าผู้สูงอายุไปเข้า ม.2 เลยไดเพิ่นว่า
เข้า ม.2 เลย
เข้า ม.2 ก็ขึ้นมา ม.6 เพิ่นว่า เพิ่นว่านะ ขึ้น ม.2 เลย บ่ต้องไป ป.1 ม.1 ดอก เข้า ม.2 แล้วก็ให้มันจบ ม.6 เพิ่นว่าได้ ตบท้าย เออ เข้า ม.2 เลย มื้อสูเข้ามัธยมนี่ล่ะ เข้า ม.2 แล้ว ให้มันจบ ม.6 เออ มันจะสมัครงานได้ เพิ่นว่านะ เออ เข้า ม.2 เลย ว่าปู่สั่ง เพิ่นว่ามันต้องรับ
เอ้า
เออ
ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณา ลองตีความฝันลุงต้อมนำกัน
ให้มันจบ ม.6 เด้อ เพิ่นว่า
ลองตีความฝันกับลุงต้อมนำกันเบิ่งครับ
แต่เพิ่นก็สิเฮ็ดให้สับสนอยู่ แต่ก็บ่สับสนดอก เข้า ม.2 ให้มันจบ ม.6 ก็เซาส่ง แต่กาแฟเทื่อแรกเลยอยากกินกาแฟ แล้วมานั่งโลดเพิ่นว่า บ่ต้องลำไรดอก <laughs> สองคนนะ บ่ต้องก็นั่งไปโลดเพิ่นว่า เพิ่นอยากลงดอนแล้วเพิ่นว่านะ โอ้ย เดี๋ยวสิลงให้ดอกเพิ่นว่านะ สวดบ่สวดก็สิลงไวๆดอกเพิ่นว่า
เอา พอเที่ยงจะสรุปให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ตัวเลขก็จะบ่มีหลายครับ ตามที่ปู่เจ๊กเว้านั่น กาแฟสองแก้วกับฟืนหนึ่ง
มัด
หนึ่งมัด
เออ
บัดนี้ก็มาส่งผู้สูงอายุเรียนก็คือ ให้เงินมื้อละ 420 ก็คือ 420 มันจะเป็นตัวเลขหรือบ่ พอเที่ยงก็บ่ฮู้ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเอง ลองตีเบิ่ง
แต่เพิ่นบ่เน้นเรื่องเงิน แต่เขาเน้นว่าเข้า ม.2 เลย เข้า ม.2 แล้วก็ให้จบ ม.6
จบ ม.6
เออ แต่ตัวเงิน 400 เขาบ่เว้าดอก เขายื่นให้ เขาบ่เน้นนะ
อ๋อ
เออ ผมก็มาใส่ตรงไป
มี 420 แล้วก็ 26 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เข้า ม.2 เลย แล้วก็ให้จบ ม.6
ก็แม่นตัวละ ม.2 จบ ม.6 ก็ 26
เออ 26 เพราะว่าเราบ่เอาหนึ่ง เออ เพราะว่าเราบ่เว้า เพราะว่าให้เข้า ม.2 เลย เพิ่นว่า สมัครนี่ให้เข้า ม.2 ให้มันจบไวๆ บ่เฒ่าแล้ว เพิ่นว่า ให้มันจบ ม.6 เพิ่นว่า
ตัวเลขก็ยังพอเที่ยงบอกไปล่ะครับ 420 กับ 26 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าฟังที่ลุงต้อมเว้า แต่ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นถ้าจะแปลก็ลองเขียนคอมเมนต์มาบอกเบิ่งเนาะครับว่าแปลได้เป็นตัวใดครับท่านผู้ชม ส่วนพอเที่ยงนี่จะแปลเป็น 420 กับ 26 เอา เดี๋ยวพ่อเทืองจะเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นต้นวีคอยู่ เดี๋ยวเฮาก็แคปไปถ้าเบิ่ง ก็บ่แน่ครับ เลขตัวที่ลุงต้อมฝัน ปู่เจ๊กบอกนี่อาจจะเป็นตัวที่ท่านผู้ชมชื่นชอบก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ 420 420 26 26 ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชมช่องไอสตาร์ชาแนลไว้นำแน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆ ไป ค่ะ สวัสดีค่ะ